มาจ้ะทุกคนกินส้มตำด้วยกันนะคะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ นี่เลยทุกคนโรมีนี่เลยสายแซบอย่างเรานะคะ มีตัวช่วยดีๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เริ่มที่โบต้าพีโปรตีนนะคะสองแคปนะคะ เริ่มจากการบล็อกแป้งบล็อกไขมันด้วยการกินโบต้าพีโปรตีนสองแคปหรือโปรตีนเบสสองแคปนั่นเองนะคะ แล้วก็โบต้าพีพลัสสองแคป แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน อาหารว่างของเรานะคะ อาหารว่างของเราในวันหยุดนะคะ ทุกคนนี่ แซ่บๆจ้า สายแซ่บขาดบ่ได้จ้า สายแซ่บขาดโปรตีนบ่ได้เด้อจ้านะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำนะคะ ทุกคนข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นนะคะ แล้วก็มีโปรตีนถั่วกับปลากรอบนั่นเองนะคะข้าวปุ้นเด้อเบิ่งในข้าวปุ้นเป็นกิโลพุ่นเด้พี่น้องข้าวปุ้นเป็นกิโลพุ่นเด้แล้วก็จะมีผักสดนะคะ ผักสดนะคะ แล้วก็จะมีของหวานเด้อบาทที่นี่ของหวานจ้านี่นะคะ กล้วยต้มนั่นเองแล้วก็เยี่ยงพี่น้อง ถังเงินถังทองจ้าถังเงินถังทองจ้านี่เลยจ้านะคะ ขนมถังแตกนั่นเองนะคะ นี่ ของหวานก็กินตลอดเด้จ้าของหวานก็กินตลอดเด้จ้านะคะ แต่ว่าเฮาเป็นอย่างคือยังหุ่นดีสุขภาพดีอยู่กับเพราะว่านี่นะคะ เรามีตัวช่วยเนาะ เรามีตัวช่วยนะคะทุกคนจัดไปค่ะสายแซบขาดไม่ได้นะคะ